เหนื่อยได้แต่ห้ามหยุด ล้มได้แต่ต้องลุกค่ะ เหนื่อยก็พัก แต่อย่าถอย ถ้าเราไม่เริ่มเนี่ยชีวิตเราก็จะเหมือนเดิมตลอดไปนะคะ วันนี้ถ้าเราไม่คิดที่จะเปลี่ยนแปลง เรามัวแต่นั่งรอว่าเมื่อไหร่จะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับชีวิตของเรา ทั้งชีวิตของเราจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยค่ะ ชีวิตไม่ใช่การแข่งขันกับใครนะคะ แต่เป็นสนามที่ต้องลงมือทำเอง บางคนเดินเร็ว บางคนเดินช้า แต่ดีกว่าคนที่ยืนรออยู่กับที่ค่ะ หรือคนที่นั่งรอปาฏิหาริย์ ถ้าไม่อยากให้ชีวิตเป็นแบบเดิม ต้องกล้าที่จะเปลี่ยน ไม่มีใครเริ่มแล้วสำเร็จในวันเดียวนะคะ แต่ทุกคนที่สำเร็จล้วนเคยเป็นมือใหม่มาก่อน เหนื่อยได้แต่ห้ามหยุด ถ้าล้มก็ต้องรีบลุก อย่าเสียเวลามองคนอื่น จงเดินไปในจังหวะชีวิตของตัวเองนะคะ ถ้ากลัวความล้มเหลวก็เตรียมอยู่ที่เดิมตลอดไปนะคะ ชีวิตใครที่กำลังเดินตามความฝัน คอมเมนต์ ฉันจะเดินต่อแล้วลุยไปด้วยกันค่ะ